ข้าวมันน้ำหนักมันได้นะพี่รวงง้อมเลยครับเนี่ย
แล้วก็มา ได้สมบูรณ์ สมบูรณ์นะนี่ยังไม่เหลืองนะ
รวงเขาโค้งเลยครับนี่ข้าวปลายรวงยังไม่เหลืองนะครับ
ยังไม่เหลืองยังไม่เหลือง
แต่ว่าคอโค้งเลย
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ พามาอัปเดตนาข้าวของลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ข้าวได้ออกรวงสวยงามมากๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้าวกันเลยนะคะ ข้าวดีมากเลยค่ะทุกคนงามมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุขุม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงตี
วันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่วันนี้
ครับสวัสดี อยู่ที่ตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเหมือนเดิมนะฮะ
เหมือนเดิมนะ
ครับ
แต่ว่าที่แปลงนี้เป็นแปลงใหม่นะครับ
คะ
ครับ
ที่เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ
นี่ค่ะทุกคน
ก็ไม่ว่าเราจะใช้ แปลงไหน หรือใช้ในที่ตรงใดก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
ก็ความสมบูรณ์ของข้าวเมล็ดข้าวต่างๆเนี่ยก็จะเหมือนกันหมด
อืม
นะครับข้าวนี่ก็จะแน่นล้นไร่ล้นนาเลย
ครับ
อย่างแปลงนี้เนี่ยครับก็ใช้อินทรีย์เคมีแกที่เคยใช้แต่ก่อนที่ของผมด้านนู้นนะอันนี้เป็นที่ของหลานชายเขาเห็นได้ผลผลิตดีไปช่วยทำนาก็เลยเอาลองมาหว่านดูผลผลิต
ค่ะ
อืม
ออกมานะครับรู้สึกว่าจะดีกว่าของผมด้วยซ้ำเนื่องจากว่าเขาหว่านแน่นนะหว่านแน่นกว่า
นี่ค่ะ ผลงานดีมากเลย ดูรวงข้าว
ข้าวแน่นฝ่า
ข้าวแน่นกว่านะฮะ แล้วก็เมล็ดเต่งนะครับแล้วก็ข้าวสมบูรณ์มากไม่มีเป็นโรคเลยใบธงยังเขียวอยู่เลยนะครับเหมือนเดิม
ครับ อืม ครับ อืม
ต้นแข็งใบตั้งเหมือนเดิมนะครับ
ครับครับ
นี่คือคุณสมบัติของอินทรีย์เคมีของปุ๋ยนะของปุ๋ยของเรา พอทำแล้วก็รู้สึกว่าโอเค12ไร่ นะไม่เต็มดี 11ไร่2งานนะฮะ
12 ไร่ค่ะตรงนี้ ผลงานชัดเจนนะคะ
ชัดเจนชัดเจน
ครับ อันนี้คำนวณตันฝาแน่นอนใช่ไหมพี่
อันนี้นี่ตันกว่าฮะแน่นกว่า
ครับเพราะอันนี้มันแน่นกว่าของพี่เนาะ
แน่นกว่าแน่นกว่าที
แน่นแน่นกว่าของพี่เยอะเลย
่ แน่นกว่าที่เราเอาคลิปรอบที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
พอดีหลานชายเห็นแล้วก็เลยมาหว่านดู
อืม ครับ
ก็มาแต่ก็ได้ผลเหมือนกันนะแต่ว่าเขาหว่านหนากว่า
อืม
ก็เลยได้คิดว่าผมไม่ได้เยอะกว่าแล้วก็มา
ข้าวมันน้ำหนักมันได้นะพี่รวงง้อมเลยครับเนี่ย
ได้สมบูรณ์ สมบูรณ์นะนี่ยังไม่เหลืองนะ
รวงเขาโค้งเลยครับนี่ข้าวปลายรวงยังไม่เหลืองนะครับแต่ว่าคอโค้งเลย
ยังไม่เหลืองยังไม่เหลือง พอโค้งเลย
น้ำหนักดีมาก
แล้วเม็ด เต็มเม็ดเป่งนะครับ
เนื่องจากว่าในปุ๋ยเราเนี่ยมีสารอาหารเยอะเนาะ
ครับ
มีครบนะครับเพราะว่า
มีสารอาหารครบทุกตัวที่พืชต้องการเลยค่ะ
ครบทุก ครับผม แล้วเขียวทนเขียวนานบอกได้เลยแล้วก็
ใช่ผลงานก็จะออกมาแบบนี้ชัดเจนเลย
นี่แหละคือความภูมิใจที่ว่าได้ใช้ปุ๋ยแล้วก็เราบอกผมบอกต่อเนื่องจากว่าผมเนี่ยอยากให้เกษตรกรของคนไทยในประเทศเราเนี่ยนะกระดูกสันหลังของชาติเนี่ยอยากให้ได้ข้าวอย่างเงี้ยแต่ต่อครั้งอ่ะเนื่องจากมัน3
ครับ
เดือนครึ่งตีว่า4 เดือนก็อยากให้เขาได้ข้าวเนี่ยอย่างไร่อย่างต่ำนี้ต้อง80ถึง100ขึ้นไป
ค่ะ
จะได้หมดหนี้หมดสินธกสเนาะ เพราะส่วนมากก็จะเป็นหนี้กันเยอะ
ใช่ค่ะ
อื
ที่หันมาใช้อินทรีย์เคมีแล้วบอกต่อเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้องการจะขายหรืออะไร แต่อยากจะให้ทุกคนน่ะนะ
คือดินเราก็ดีด้วย
ดินดีด้วยอยากจะให้
แล้วข้าวเราก็งามด้วยนะคะ
ใช่ อยากจะให้มีกินมีอยู่กัน
ได้ผลผลิตดี
อย่างเงี้ยภูมิใจเลย เกี่ยวออกมานี่ผมว่าไร่ละตันกว่าเนี่ย
อืม
11 ไร่กว่าๆผมว่าน่าจะมี12 ตันขึ้น
ใช่ เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะว่าจะได้กี่ตันเนาะ
เดี๋ยวมาอัปเดตดูอีกทีหนึ่ง
อัปเดตอีกทีในช่วงที่เก็บเกี่ยวนะคะ
ครับผม
ฝากผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ
ชาวนาตัวจริง ชาวนาตัวเป็นๆครับ
คนนี้เลย
คนนี้เลยครับ
ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดแล้วก็หญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ปัญหาดินเสื่อมสภาพค่ะ ปลูกข้าวข้าวไม่งอกไม่งามปัญหาแก๊สไข่เน่านะคะ ข้าวไม่กินปุ๋ยเนาะ
ครับ
ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ หาทางออกช่วยกันค่ะ จะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ